สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับผม พี่น้องชาวเครื่องเสียงกลางแจ้ง วันนี้ ร้านโจ้ เอ็ม ที Audio System ครับผม อยู่ในตัวเมืองจังหวัดสุรินทร์ เบอร์โทรติดต่อ 0922912337 ทางร้านเราไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ท่านที่สะดวกโอนหรือมารับเอง วันนี้มีเข้ามานิดหน่อยครับผม ดอก 12 ดอก 18 อากาศร้อนครับผมช่วงนี้ มาดูตัวไหนดี ตัวแรกเลย เป็นตู้กลาง เป็นตู้กลาง กลาง 12 นิ้ว กลาง 12 นิ้ว 1x1 ครับผม นี่ด้านหลัง นี่ สภาพก็ รองจากมือหนึ่งนะครับนี่ <laughs> ภาพสวยเลย ไม่รู้ว่า เคยใช้งานไหมครับแต่ว่าเขาประกอบดอกมาแล้วผมถอดออก มีอยู่2ใบครับตัวนี้เป็นเพลทด้านหลังแบบนี้นะครับด้านข้างก็จะเป็นแบบนี้ มีเหล็กด้านใน เหล็กด้านในครับ ดูรอบๆครับ นี่ฝุ่น เช็ดฝุ่นออก มีฝุ่นเกาะหน่อยครับผมนี่ ภาพสวยเลยครับนี่ ภาพสวยมาก นี่ด้านหน้าจะเป็นโลโก้ โลโก้สวยๆแบบนี้เลยครับนี่ ตะแกรงเป็นตะแกรงธรรมดานะครับ แต่ตะแกรงพับสวยพับเหลี่ยม พับเหลี่ยมสวย เช็ดให้ดูครับอันนี้ฝุ่นนะครับนี่ พอเช็ดแล้วก็ เงางาม เช็ดแค่นี้พอดูด้านใน ว้าว นี่ครับ ด้านในยังสวยเลยข้างนอกก็สวยด้านในก็สวย ต่อสายมาให้เรียบร้อยครับผม งานดีเลยครับนี่ใส่ได้2แบบใส่แหลมตอง8กับ ตอง8แบบนี้ ขนาด88คือขนาด88แล้วก็ อะไรนะ ปาก PS 88นี่จะเป็นช่องลม ตัวนี้งานสวยครับผม ฝีมืออยู่ งาน นี่ข้างๆจะเป็นชุดแขวนตัวนี้ไม่ได้บาร์แขวนนะครับผม มาแค่นี้ครับผมมาแค่2ใบ ทำชุดแขวน ก็ได้เอาไปต่อเติมเอาครับ ตัวนี้ เปิดราคาอยู่ที่ ใบละ 1,400 ครับผมใบละ 1,400 ไม่รวมค่าจัดส่งครับผมเนี่ย โลโก้สวยๆเลยครับนี่ พอปิดแฟลชไปแบบ โลโก้สะท้อนแสง ใบละ 1,400 บาทครับผม ต่อมาจะมาดูดอก ตู้เป็นตู้12นิ้วนี่ก็ดอก12นิ้วไอบ้าครับผมดอก12นิ้วไอบ้ามีแค่คู่เดียว300วัตต์ ไว้ 75.5 มิล ตัวนี้ดอกสวยๆเดิมๆเลยนะครับผมมีอยู่2ดอกนี่ สวยกริบเลย ไม่ติดกันมันติด ดึงไม่ออกไม่เหล็กดูดี นั่นตก เนี่ยครับ สวยๆแบบนี้ทั้ง2ดอกเลย สวยๆเลยครับ นี่ เดิมๆสวยๆ เนี่ยครับผม ดอกเดิมๆสวยๆเลยครับ ดอกละ 1,200 บาทครับตัวนี้ <coughs> ดอกละ 1,200 บาท ส่วนแหลม เป็นแหลมคานิ นี่ครับแหลมคานิ300 วัตต์ แหลมคานิ300 วัตต์มีอยู่2ตัว สภาพสวยเหมือนกันครับผมสภาพก็เช็ดไปก็พอๆกับ เทียบกับมือหนึ่งได้ไหม <laughs> เกือบได้ครับ สวยนะครับนี่เช็ดไปนี่ ครับผมตัวละ350 บาทครับผม350 บาท ต่อมาจะเป็นลำโพงแจ็ค18นิ้วแจ็ค18นิ้วตัวนี้ สภาพเดิมๆทุกดอกเลยครับผม เดิมๆทุกดอกเลย มีอยู่6ดอกตัวนี้ มีอยู่6ดอกครับผมแจ็ค1,200 วัตต์8โอห์ม ไว้4นิ้วครับตัวนี้ ไว้4นิ้ว ครับเดิมๆเลยครับ ไว้4นิ้วสภาพเดิมๆมีด้วยกัน6ดอก เดิมทั้ง6เลยครับ ดอกละ 2,200 บาทครับผม 2,200 บาท มา เป็นตู้พร้อมใช้ตัวนี้ครับขายพร้อมใช้เป็นตู้8นิ้ว8นิ้วไม่อัดแท้นะครับ ลืมบอก ตัวนี้ก็ไม่อัดแท้ครับผมอัดแท้ตาภูเขา15 มิล ครับผมตัวนี้ก็ไม่อัดแท้ครับผมนี่แกะให้ดูหนึ่งตู้เดี๋ยว มาดูด้านหลังชมด้านหลังก่อน ด้านหลังจะเป็น plate แบบนี้ครับผม plate Speakon เห็นชัดไหมครับ เป็นตู้น่ารักดีครับตู้8นิ้ว น่ารักดี นี่ เป็นตะแกรง ธรรมดาครับผมนี่ด้านข้างก็จะเป็น มีที่ยกมือยก8นิ้วแหลมก็จะเป็นแหลมทั่วไปครับผมแหลมตัวนี้นี่ เป็นแหลมทั่วไป ดอกก็จะเป็นดอก แบบหนึ่ง เป็นดอกเดิมๆเลยครับนี่ดอกเดิมๆ ดอกเดิมๆโอ้สวยอยู่ครับ นี่ มองเห็นไหม ดอก NPE 300 วัตต์8โอห์มครับผม PM 0804 8 นิ้ว ตัวนี้8นิ้ว เช็ดไปก็สวยนะครับนี่ ดอกเดิมๆเลย เนี่ยครับ ดอกเดิมๆเลยครับผมเลย อันนี้ขายพร้อมตู้นะครับนี่ขายพร้อมตู้พร้อมดังมีอยู่4ใบ พร้อมตู้พร้อมดังมีอยู่4ใบ ขายใบละ 1,300 บาทครับผมพร้อมใช้8นิ้วนะครับ แหลมเป็นแหลม88แหลมกับดอกเกือบพอกันครับ แต่เสียงดีอยู่นะครับดอก8นิ้วรุ่นนี้ของ NPE เอาไว้เปิดสงกรานต์เปิดเล่นสงกรานต์ในบ้านหรือข้างนอกก็ได้ครับผมเป็นโครงหล่อนะครับนี่ลืมบอก ตัวนี้เป็นโครงหล่อ อันนี้ก็เป็นฝุ่นครับผมเช็ดไปก็เงาสวยเลยครับ ไว้ในตู้ก่อน ครับผม สนใจตัวไหนก็ 0922912337 ครับผม อันนี้มาลองเมื่อกี้ครับผมเป็น PXM 10 PM 10 ธรรมดาตัวนี้ก็ขายครับ 8,800 บาท นี่ครับ เอามาลองตู้เมื่อกี้นี่ ต่อ iPad นี่ ฟังเสียงดูครับ มันจะมีโฆษณาไหม โอเคครับผม เสียงก็จะประมาณนี้ครับผม ใช้งานปกติทุกใบ ครับ สนใจก็ 0922912337 ครับผม ขอบคุณครับ